ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่า The District Grill Room and Bar เมนูที่มาสอนวันนี้เป็นเมนูที่เรียกว่า Spicy แต่มันเป็น Spicy ซึ่งแบบหรูมาก ๆ นะ Spicy Marinated pork ribs นะครับ เป็นซี่โครงหมูหมักเครื่องเทศ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพิกุลบุญยศักดิ์จาก The District Grill Room and Bar ครับ
เชฟคุณครับ เชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟสวัสดีครับ
เชฟเดินดูตัวเดินมาแข็งๆเชฟยืนติดนี่เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
เอ่อ The District Grill Room and Bar อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ชั้นสองโรงแรมแมไอโรงแรมกรุงเทพแมริออทสุขุมวิทห้าสิบเจ็ดครับ
โรงแรมอะไรนะครับ
แมริออทสุขุมวิทห้าสิบเจ็ดครับ
อ๋อ Marriott อยู่ Marriott สุขุมวิทนี่เอง
อยู่ในแมริออตครับชั้นสอง
ครับครับ
นะครับ อยู่ชั้นอะไรนะครับ
ชั้นสองครับ
ชั้นสองนะครับ จริง ๆ แล้ว เชฟอยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ
เอออยู่แปดปีนะครับ
แปด ปีแล้วนะครับ ร้านของเราขายอะไรเป็นหลักครับเชฟ
เออจะเป็นสเต็กครับ
สเต็ก
ครับแล้วก็มีซีฟู้ดพรีเมียมซีฟู้ดครับ
ใช่ใช่ไหมฮะโด่งดังมาก ๆ เลยจากเมนูใหม่ที่เอานำมาเสนอเราวันนี้ส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่ามันเป็นการทำงานซึ่งผมบอกจริงเนี่ยเวลาที่ portion ที่เสิร์ฟก็เสิร์ฟขนาดนี้ถูกไหมครับ
เออจริงๆแล้วเสิร์ฟ portion ประมาณนี้ครับประมาณสี่ร้อย
อ๋อเลยฮะอันนี้
อ๋อไซส์
สิบครับ
แสดงว่าแสดง
ประมาณนี้
ครับ
ว่าอย่างนี้อ๋ออย่างนี้มาแล้วเรามาแบ่งกันได้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะได้สองท่าน
ใช่ครับ
อันนี้มันอันนี้มันกี่
ใช่ครับสองท่านสามท่านได้ครับ
สี่สีสี่ใช่ไหม
จะเป็นเป็นสี่กระดูกครับ
สี่
เป็นสี่
สี่
ครับ
ก็แบ่งคนละสองสองได้ แต่ถ้าไปสี่คนก็คนละอันแล้วกัน
ได้ครับ
แต่ถ้าอาไปกับผมอ่ะอา
ไม่ได้กินเลยอาไปด้วยกันกับคุณไม่ไม่ได้กินเลยนะครับ
โอ้
และเมนูที่มาสอนวันนี้คือซี่โครงหมูหมักเครื่องเทศนะฮะท่านผู้ชมครับ
ย ครับ
เรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วทำยังไง เมนูค่อนข้างยาวมาก แล้วก็เลยวันนี้ไม่ได้พูดเยอะความจริงอยากจะพูดเรื่องไอ้กุ้งนั้นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังเผื่อมีเวลาเหลือนะครับท่านผู้ชมมาดูพร้อมๆกันเลยครับซี่โครงหมูหมักเครื่องเทศจาก The District Grill Room and Bar ครับ นี่ครับ ห้องอาหารนี่มัน fine dining เลยนะครับ
ครับ
นะฮะลักษณะนั้นอู้ยน่านั่งฮะ
หรูหราครับ
หรูหรามากแล้วดูท่าทางมันมีความสุขมากที่ได้นั่งนี่คือทีมงานของเรานะครับ
ครับ ครับ
ที่คอยต้อนรับ และนี่คือเครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำเราเริ่มต้นจาก
เริ่มต้นจากเอ่อเราเลือกวัตถุดิบก่อนนะครับแล้วก็มาซี่โครงหมูเราจะมาตัดอยู่ไซส์ประมาณสี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะครับเราก็จะมาทำเครื่อง marinate นะครับก็จะมีเอ่อน้ำตาลอ้อยนะครับเกลือ
เท่าไหร่ครับ
น้ำตาลอ้อยสี่ร้อยกรัมครับเกลือญี่ปุ่นหนึ่งร้อยกรัม
ผงมัสตาร์ด
ผงมัสตาร์ดสิบหกกรัมครับ
ครับ
ผงกระเทียมแปดกรัมครับ
ครับ
ผงยี่หร่าแปดกรัมครับ
ครับ
แล้วก็พริกคาเยนครับแปดกรัมครับ
ครับ
จากนั้นเราจะคลุกเครื่องเทศนะครับใช่ครับ
เขาก็ให้เข้ากัน พอเข้ากันเสร็จเรียบร้อยก็เอาทั้งหมดมา
เอ่อมาหมักกับซี่โครงครับ
มาหมักกับซี่โครงที่เราตัดไว้ที่เมื่อกี้เชฟบอกกับเราสี่อ่ะโดยประมาณนะฮะ
ครับ ครับ
สี่อันนะฮะอย่างนั้นอ่ะพอ เสร็จแล้ว
จากนั้นเราจะ ใส่ตู้เย็นครับไว้ประมาณสามชั่วโมงครับ
เอาไปแช่เย็นไว้อีกสามชั่วโมงให้มันเข้าเข้าเนื้อ
ครับ ใช่ครับครับ จากนั้นเราจะมาย่างครับย่างเพื่อให้เขาเครื่องเทศเขามีกลิ่นหอม
แล้วเตาย่างเชฟเท่มากๆจริงๆครับมันไฟดูดิฮะ
ครับ ตัวนี้จะเป็น signature ของร้านเลยครับเตาครับ
ใช่ไหมมันอาชีพเลยมันมืออาชีพดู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 ลายมันดิใช่ไหมอ๋อใช่ไหม
ครับ
Grill mark เขา
เออ grill mark มันสวยมากๆนี่ฮะออกมาเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว
ครับ จากนั้นเราจะใส่ถุงซูวีครับถุงถุง vacuum ครับเดี๋ยวเราจะไป vacuum ก่อน
เอาไป vacuum นะฮะ
ครับ
คืออย่างนี้ท่านผู้ชมฮะเราย่างมาพอสมควรนะฮะแต่เรา vacuum คือเอาอากาศออกให้หมดเสร็จ เพราะมันมีเหตุผลว่าเมื่อเอาอากาศออกหมดเรียบร้อยแล้วทุกๆอันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันละสี่อันสี่อันอย่างนี้โดยประมาณ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเขาจะเอาไปซูวีครับท่านผู้ชม
ซูวีครับ
โดยอุณหภูมิประมาณ
เจ็ดสิบองศาครับ
ใช้เวลาทั้งสิ้น
ยี่สิบชั่วโมงครับ
เกือบหนึ่งวันครับเขาไปซูวีต่ออีกเกือบหนึ่งวันนะฮะมันยังจะจุยซี่อยู่อย่างนั้นเลยแล้วมันก็
ใช่ครับใช่ครับ
จะสุกอยู่คราวนี้เอาเบคอน
เราจะมาเบคอนมาเจียวก่อนนะครับเอาน้ำมันออกครับ
ครับ
เพื่อตัวนี้จะทำเป็นซอสเกรวี่นะครับ
ครับเบคอนเนี่ยมาหั่นซอยๆอย่างนั้นอ่ะเสร็จแล้วเอาน้ำมันออกท่านผู้ชมเอาออกนะครับ
ครับ ครับ เบคอนเราจะใช้สองร้อยกรัมนะครับ
ครับ
ครับ
นี่ไงพอมันแห้งเห็นไหมไม่มีน้ำมันแล้วครับ
ครับ แล้วก็จะมีกระเทียมนะครับกระเทียมสับนะครับยี่สิบกรัมครับ
ครับ
แล้วก็หอมใหญ่สองร้อยกรัมครับ ครับเราจะผัดให้หอมก่อนนะครับ
ครับผัดจากน้ำมันเมื่อกี้
ครับ
นะฮะมันค้างอยู่
ก็คือใช้ใช้จากกระทะเลยครับครับ
หอมเลยใช่แล้วก็ celery
แล้วก็ celery สองร้อยกรัมครับแล้วก็แครอทสองร้อยกรัม
เนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
เขาจะผัดรวมกันให้มันหอมนะพอผัดได้ที่สักพักจึงใส่
ครับ
เบคอนที่มัน
เอ่อใช่ครับเบคอน
สะเด็ดน้ำมันไปแล้วมาผัดรวมกันอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ตามด้วย
แล้วก็เป็นสต๊อกผักครับ
น้ำสต๊อกผักครับใส่ลงไป
ครับ แล้วก็เคี่ยวไปครับ
เคี่ยวไป
ครับแล้วก็ใส่ใบไทม์นะครับครับแล้วก็
ใบไทม์ซอย
bay leaf
bay leaf อีกสัก
ครับสองใบครับครับใส่เยอะมันจะฉุนครับตัวนี้
สองใบ แล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้อีกประมาณ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับแล้วก็ใส่
หนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วใส่
thyme sauce ครับ
thyme sauce ลงไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะแล้วจึงใส่
ครับ
thyme sauce ลงไปมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ แล้วก็มันจะง่วนครับ
มันจะงวดในที่สุด
ครับ แล้วก็ใส่ผิวส้มครับเป็นส้มซันควิดครับตัวนี้ผิวผิวเขาจะหอมมากครับ
ผิวส้ม อ่านี่ฮะนี่
ครับ
อันเนี้ยคุณอ๋อชอบไอ้ผิวส้มเนี่ยนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราจะกินจริงๆเราก็เอาที่เราซูวีไว้แล้วเก็บไว้เรียบร้อยแล้วก็เอาออกมา
ครับ ครับ เอามาอบก่อนครับอบเพื่อให้ผิวเขาตึงครับ
อีกประมาณ
ประมาณห้านาทีครับ
โดยความร้อน
ครับความร้อนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ
แค่นั้นเองห้านาทีออกมามันจะเป็นอย่างนี้คราวนี้เอาซอสไอ้
ครับ ครับ
pork gravy เนี่ยนะที่เราทำเนี่ยนะฮะ
ครับ แล้วก็ on top ไปเลยครับ
on top อย่างนี้เลย
ครับ แล้วก็จะมี tomato เอ่อเอ่อ
มะเขือเทศ
เป็นเป็นมะเขือเทศนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วย micro herb ครับ
ครับ ตกแต่งแล้วแต่ละแล้วแต่วันไหนมีผักอะไร
แล้วก็เราเราจะเสิร์ฟกับไอตัว sourdough bread ครับซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็มีซอส ครับเป็น thyme sauce ครับ
thyme sauce แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นท่านผู้ชมครับ
ครับ
Spicy Marinated pork ribs จาก The District Grill Room and Bar ครับ ท่านผู้ชมเห็นวิธีการทำแล้วนะฮะผมก็พูดได้อย่างเดียวเลยนะฮะว่าแรกสุดเลยนะฮะอยู่ที่เลือกซี่โครงก่อน
ใช่ครับเราใช้เป็น
ซี่ ต้องเกรด
คือเราใช้เป็นฟาร์มออร์แกนิกครับ
ถูกต้อง
มันมันเขาจะไม่เยอะ
ใช่
ครับมันเขาจะน้อยครับ
นี่ดูนี่ฮะดูดูเนี่ยที่คุณออยกให้เห็นเนี่ยมันแง่แง่อยู่แล้วนะ
เนื้อเขาจะเยอะกว่ามันครับ
ต้องต้องอย่างนั้นถึงจะอร่อยนะฮะ
ตัวนี้ใช่ครับเราต้องคัดวัตถุดิบก่อน
แหลกเขาสวยมากเลย
ใช่ไหมครับ นี่ครับทั้งหมดที่วิทำเนี่ยท่านเห็นแล้วนะครับและเตาย่างเขาเขาบอกแล้วเป็น signature ของเขาจริงๆใครขึ้นไปบนนั้นก็ติดใจเตาย่างนะครับ
ใช่ครับต้องต้องมีถ่ายรูปครับ
ต้องถ่ายทุกคนนะครับใครเห็นก็จะ
ครับ
เพราะว่าทรงเขา
ชอบเพราะว่ามันเท่มาก
ทรงก็เป็นเหมือนแบบเป็น live kitchen เป็น
ใช่
ใช่ครับเป็นใช่
open kitchen ให้ลูกค้า
ใช่
ใช่ครับเป็นเป็นครัวเปิดครับเห็นกรรมวิธีการย่างเนื้อทุกอย่างครับเห็น
ได้เห็นเลยครับ
แล้วมันข้อดีครับมันแม้จะดูดควันขนาดไหนยังไงแล้วไอ้ความหอมของกลิ่นเครื่องเทศมันก็จะลอยออกมานะฮะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ในความหอมของการรับประทานอาหารนะฮะความพิเศษจริงเริ่มต้นตั้งแต่เลือกซี่โครงออร์แกนิกมาแล้วไล่จากการทำทุกๆอย่างออกมานะครับแล้วก็การซูวีตั้งยี่สิบชั่วโมงกว่าจะได้อย่างนี้คุณอ๋อครับ
ใช่ครับ
อร่อยมาก ยี่สิบชั่วโมงแบบเป็นผลมากครับคุณผู้ชมแล้วตอนแรกที่เขาเอาไปย่างก่อนเนี่ยครับสิ่งที่สิ่งที่ได้มากับ grill mark คือรอยย่างด้านบนมันยังคงอยู่ของมันอ่อนๆนะครับแต่ยี่สิบชั่วโมงทำให้เนื้อข้างในเนี่ยมันนุ่มมากแล้วมันยังคงมีความฉ่ำอยู่และตัวซอสไม่ได้แย่งชิงรสชาติออกจากตัวซี่โครงหมูเลยครับแล้วพอเรากินกับตัวขนมปังที่เป็น sourdough แบบนี้ครับมันจะรองพื้นด้านล่างแล้วมันจะมีความฉ่ำของมันแล้วก็มีความหวานจากขนมปังอีกนิดนึงแล้วตบท้ายด้วยตัวมะเขือเทศย่างของเขาครับ ชอบชอบชอบแบบนี้ชอบอาหารฝรั่ง
โคครับ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณผู้ชมหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกจริตกับอาหารฝรั่งมากนัก แต่ว่าอันเนี้ย พอกินแล้วมันเป็นอาหารฝรั่งละ
เข้าใจง่ายนะ
เออมันดูมันดูมันดูไม่ซับซ้อนมันดูไม่ยุ่งยากคุณผู้ชมแล้วอร่อย
อันเนี้ย
หนูบอกเลยว่ากินกับข้าวก็ได้
อืม ใช่ใช่ใช่
ครับ
กินกับขนมปังก็ดี คือกินกับแล้วถ้ายิ่งกินกับอาเนี่ยเราจะ ดีไหมอ่ะ
ไม่ดี
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ถ้ากินกับผมดีคุณคนเดียวผมไม่ดีด้วย
เพราะอะไรฮะ
กินกับอ้อก็ไม่ดี
เพราะอะไรครับ
ฉันจ่ายตังค์คนเดียว
<laughs> คุณผู้ชมครับอาช่วยบอกบอกเมนู บอกเมนู
อ๋อชื่อเมนูใช่ไหม Spicy Marinated pork ribs หรือซี่โครงหมูหมักเครื่องเทศ
เมนูนี้ต้องไปกินครับเพราะเมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
เครื่องเทศเนอะนานๆได้พูดสักที
ครับ
ถ้าดูรายการบ้างนะคือทำอาหารฝรั่งนะออกมาอย่างเงี้ยปกติแล้วถ้าทำลักษณะนี้ออกมาแล้วเวลาที่ ทำมาส่วนใหญ่จะเค็มไป ไม่เค็มไปก็เปรี้ยวไป
ครับ
มันจะไม่ได้ความมันจะไม่ได้อยากกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ท่านราดอะไรข้างบนเงี้ยเนี่ยเนี่ยราดขนาด
ใช่ใช่
นี้
On top ก็ลงไปหนาๆอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ย on top หนาๆขนาดนี้แล้วลองนึกภาพถ้ามันเค็มหรือเปรี้ยวดิ
เกมหมดเลย
มันกินไม่ได้มันกินของเขากินได้หมดเลยของเขาแล้วเนี่ยที่เวลาพอเขาซูวีนานๆเนี่ยเป็นอย่างนี้เห็นป่ะ
ใช่ครับ
เป็นอย่างเงี้ยและนี่ไอ on top เขาเขากินได้หมดแต่ถ้าผมจะนั่นอย่างเดียวส่วนตัวนะส่วนตัวผมนะถ้าจะนั่นอย่างเดียว
ครับ
ขอมะเขือเทศเยอะๆได้ไหม
อันนี้ผมด้วยผมด้วย
ได้
มะเขือเทศเขาอร่อยมากฮะมะเขือ
ได้ครับ ครับ
อร่อยมาก
เทศเขามันเป็นมะเขือเทศซึ่งไม่ได้ว่า
เนี่ย
เราจะเป็น confit ครับ
ฮะนี่
เนี่ยเขาคงฟรี
ครับ
ฮะเขาทำมาเสร็จ
มาแบบ
ครับ
เนี่ย
สวยมาก นุ่ม
คุณเรียก confit นะจริงกงฟรีก็ได้เนี่ยนะฮะที่เขาทำมาเนี่ยลักษณะเนี้ยคือมัน
ครับ
มันลงตัวกันจริงๆเลยแล้วก็ถ้าเป็นไอเนี่ยเวลาคุณมาลองให้ผมผมขอบคุณนะฮะแต่เวลาถ้าผมไปกินจริงๆผมขอแบบไม่ต้องลองนะ
ขอมาอย่างนี้เลย
อ๋อได้
ผม
แยก
ได้
ขออีกสักแยกออกมาเลยนะฮะ
ออกมา แยกออกมา
จริงจริงอาจริง
ได้ครับได้ครับ
แยกออกมาจริงไม่จริง
จริงเนี่ย
แยกออกมาให้ผมเลย
ได้ครับได้ครับ
หมดแล้วเนี่ยขนมปังหมดแล้ว
นะฮะ แล้วมีเออหมดไปแล้วแล้วก็เนยเนยอะไร
ครับ
ท่านต้องไปนี่ทีมงานนะฮะเมื่อกี้ที่เห็นอยู่ในทีวี
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกล้องด้วยลูกสวัสดีด้วยครับทุกคนเลยนะครับ พวกนี้จะคอยดูแลนะครับว่าถ้าท่านไม่จ่ายตังค์ท่านจะไม่ได้กลับนะฮะมีหน้าที่ดูแลอย่างนั้นอย่างเดียวนะครับ
อ่ะครับกาแฟข้างในแก้วเล็กจังฮะ
ไม่ใช่กาแฟ
ไม่ใช่นี่ซุป
เอออีกนั่นอันนี้ผมเข้ามาให้เมื่อกี้ยังไม่ได้ทานเลยอุตส่าห์ตั้งนี่เป็นทรัฟเฟิล
ตัวนี้เป็น truffle mushroom cream soup ครับ
ใช่เขาจะเสิร์ฟอย่างนี้
ครับ
อืม ทีนี้ตัวตัวพวกเป็นอาหารทะเลนะครับเชฟอย่างไอตัวกุ้งอันเนี้ยมันเป็น Canadian lobster เลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็น Canadian Lobster ครับกับ Alaska King Crab ครับที่ร้านมีครับ
เก่งมาก คุณเก่งมากที่ดูรู้
ผมท่องมา
ขอบคุณมากครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่กุลนะครับขอบคุณร้าน The District Grill Room and Bar อยู่ที่โรงแรม
เอ่อกรุงเทพแมริออทสุขุมวิทห้าสิบเจ็ดครับ
อย่าไปผิดนะฮะไป Marriott สุขุมวิท
ชั้นชั้นสองครับชั้นสองครับชั้นสอง
เออไป Marriott สุขุมวิทห้าสิบเจ็ด Marriott สุขุมวิทห้าสิบเจ็ด
ครับ
ครับ
ได้รับความอร่อยแบบนี้แน่นอน
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการของเรานะครับเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย